หิน พญานาคเกี่ยวหิน
พ่อถ่ายมาเนี่ย เอาเด้อเอาโทรศัพท์ลงก่อนบอกนะ
เสียวเด้
แต่นี่ก็ยังแนมลง
สบายดีเด้อค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วก็ส่องสาวจิ๋วบ้านนาพี่น้องมื้อนี้ เปลี่ยนเสื้อเป็นสีเหลืองพี่น้องเฮามาวัดนะคะ วัดภูหินเหล็กไฟ โดย บรรยากาศงามงาม
หินเหล็กไฟ
สาวสุปนี วัดภูหินเหล็กไฟอยู่ไสเกาะจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ เห็นบ่
จังหวัดอำนาจก็อยู่อัน นี้คือเก่าชานุมาน
อยู่อำเภอ
อำเภอชานุมานคือเก่าปะ
เนาะ
ไปเบิ่ง โดย
ปะ ประโยชน์
เขาขึ้นมาเทิงวัดแล้วพี่น้องเอ้ย วัดภูหินเหล็กไฟหน้าตากระจืดแท้ๆ พอเติมแป้งอีกแล้วแหละ
มาแม่ถ่ายเองให้แม่มา
ไอ้บ้าน พักผ่อนบ่เพียงพอบ่
ให้เพื่อนให้ผัวออกนม
<laughs> เจ้าหันแหละ เกลือข้าวห่อ
ให้ผัวออกนมเรานี่ โอ้
เสียวเด้มันคือสูงแท้
ขึ้นเครื่องบินนะ
พี่น้องปองปาย โอ้ ความสูง
เอาวิวก่อน
ในบ้าน ถ่ายวิวก่อน โอ้มือนี้ยังบ่เห็นไอ้บางเขากล้องเฮาเด้อมือนี้นะไอ้บาง ปินมาดูค่ะ เบิดมือยังบ่ได้เข้ากล้องอยู่ คุณพี่บางของเรา
มาชมวิว
มาชมวิว วัด สื่อวัดว่าภูหินเหล็กไฟ อู้บ่กล้าย่างดอก เสียว <laughs> ขนาดนี้ยังใจเต้นตึบตับตึบตับเลยสูงนี่นะ เอ้า หัวใจเต้นตึบตับตึบตับพี่น้องเพราะว่าเจ้าจิ้วเป็นโรคกลัวความสูง เป็นโรคกลัวความสูง หัวใจเต้นแฮง
แต่ไม่กลัวความใหญ่
<laughs> มาขันโพดเกิดพักสินั่งอยู่พี่แหละ <laughs> เอากันเลย คุณเจ้า
อันนั้นมา ไม้แต่ละต้นนี่ไม้อีหลีเด้อนี่จิ๋วบ่แม่นนั่นปูนเด้อนี่
พี่น้อง ไม้อีหลีบ่
เสาแต่ละต้น
อันนี้เด้สะอันนี้ก็ไม้เนาะอันนี้เฮ็ดจากไม้เบิดเลยพี่น้องพองปลายป้า เฮ็ดจาก
ต้นนี้ไม้
ไม้ได้หินะแตกๆห้อยแตกนี่
นี่ว่าเสาแต่ละต้นนี่
ไม้บ่เฮ็ดจากไม้บ่
ไม้
พี่น้องวัดภูหินเหล็กนะคะพี่น้องคะ อยู่ที่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญคือเก่าค่ะเลยเนาะ นะคะพี่น้องค่ะนี่คือภูหินเหล็กไฟนะคะพี่น้องเพิ่นจะสร้าง วัดขึ้นแบบนี้เลยสูงพี่น้องนี่ ป้าพี่น้องเบิ่งบรรยากาศจะจิ้วถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งอันนี้จะจิ้วถ่ายจากมุมสูงนะคะพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดระเบียงแบบนี้ ระเบียงรอบๆสามารถย่างชมทิวทัศน์ได้นะคะพี่น้องค่ะ ป้า
นี่เนาะคุณพ่อเนาะ
ป้าเพิ่นไปสร้างอยู่ลาวอีกเนาะ สิสลองวันที่เท่าใดก็เพิ่นว่า
ที่
อยู่ละหาน้ำ
นี่นะ
ห้องน้ำทุกคน ย่างไปห้องน้ำพาเดี๋ยวเอาโทรศัพท์กัน นี่เอาไป
โอ้ที่เราเห็นในคลิปนะอันนี้เนาะ
เอาโทรศัพท์เลยค่ะ
เขาไปไหว้พระก่อนพี่น้องเอ้ยถอดรองเท้าได้บ้านเฮานะ
ขอสรุปนี้เลยเนาะ
แม่น ต้องถอดถุงเท้ารองเท้า
ยาของเราสายไม่เข้าขอบหัว
สวยงามลมลื่น อยู่ภูพี่น้องเป็นภูเนาะ
ไปนั่งสมาธิ
เป็นภูเป็นหิน
ไปถอดหมวกถอดบ่ท่าน
<laughs>
ไปหมวก
ไป พากันเขาไปกราบ
เอาได้เลยเด้อ
บ่ทางอีกทางหนึ่ง
พูดติฟังหมดติ
บรรยากาศลมลื่นพี่น้องคักอะไร ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่พามานะคะแล้วก็ขอบคุณสาวสุปนีเด้อที่เพิ่นชวนมาในครั้งนี้ นี่ ตอนนี้เรากำลังขอพรพี่น้อง จากเจ้าพ่อทันใจ ป้า
อันนี้ก็หิน มีน้ำตกในหินพร้อมได้พี่น้อง
คักเนาะบรรยากาศ เป็นบุญมากเลยที่ได้มาวันนี้
แม่นบุญหอดยอดเที่ยวบุญหอดยอดถึงได้จะได้มาพี่น้องเอ้ย
บุญหอดยอดเกี้ยว
ท่านบุญบ่หอด ยอดบ่เกี่ยวบ่มีบุญ
ทางเทิงนะมีน้ำตกสุปนี้ ผู้
กำลังสิว่ากระเป๋าแม่อยู่ไหน
จาคิน จัก
ไปเบิ่งข้างเบิ่งไปใช้ประจังเห็นเออเบิ่ง
จัก
อันนี้
ผู้
เป็นหิน
นะไผว่าอีหยังอย่าคือเต่านี่
ตั้ง
อย่าคือปลาพาไหลอย่าคือพญานาค
พี่น้องมื้อนี่ เป็นหิน
เออ
กับปานนี้
ออกมาคักอะไร
ประเทศน้ำโตลงมาไหนบ่
เฮ้ยเป็นหูได้เถ่า
เออ
หินน่ะ
เป็นหูปอะไรฮันเดนี่คือหัวเต่าหัวยังนี่
เด้ น้อย
เดไผว่าพี่น้องคอมเมนต์มาบอกแน่ว่าคืออะไรหิน
เป็นหัวเต่าเนาะ เป็นน้ำตกลงมาพี่น้อง ไหนน้องดาว
เออมีแต่ทางอย่าง
เออ
คักอะไรใช่เฮ้ย
ปากแหง
เฮ้ย
เออนี่จะเป็นสวนค่ะ
เป็นสวนส้มฟ้าใส น้องฟ้า
ผู้ขึ้นเทิงก็พอ
ไปทางไหนลูก
ขึ้นเทิง
พี่ทางย่างทางนี้
ผู้ขึ้นเทิงผู้
ทางย่างทางพี่จ้า
เพิ่นก็เป็นป่า เป็นป่าเป็นต้นไม้พี่น้องเอ้ยธรรมชาติทั้งนั้นเลย
ต้นไม้ลายหินลายก็เย็น
ธรรมชาติ คักๆเลยนะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เป็นธรรมชาติในหินนี่เพิ่นบ่ได้ตกแต่งนะอันนี้เนาะ
บ่
เป็นหินธรรมชาติพี่น้อง
นี่ น้ำตก
คักอะไรเฮ้ย คักอะไร พี่น้อง
เอาถ่ายคุณเจ้าถ่าย
ถ่ายถ่าย
พาสาวๆมาถ่ายคลิปพี่น้องบัดนี้
ถ่ายแต่เฮิงหักกันได้4 นาที
มันจะเป็นทางย่าง ข้างหลังนี่ก็จะเป็นน้ำตกพี่น้องตกมาจากหิน อันเพิ่นเฮ็ดได้น้ำตกน่ะบ่
ผลแล้วไปถามท่านอาวาสผลแล้ว
ไปเบิ่งพ่อแห้งทางหลังผูก
เป็นอะไรเฮ้ย
เป็นอะไรล่ะทางหลังน่ะ
น้ำมาได้ใส่
อ๋อใส่น้ำ
อ้าวก็จะ
เอ
เห็น ใส่ใดแม่เห็นอยู่เห็นใดเห็นใดแล้วเพิ่นสิเฮ็ดให้น้ำตกลงมาเด้พี่น้อง
อ เออ เป็นน้ำโตตกลงคักอะไรพี่น้อง
สาวๆทีมงานเขาได้สี่เฮามาจะคน 2 4
เขาอึ่งตัวเลยเนาะ เขาอึ่งทางเขา
6คน8คนบ่มื้อนี้2 4 6 8วันนี้เรามากัน8คนจ้า
ปะเดินต่อไปทางนี้ไปเบิ่งทางน่ะ
มาสี่คนนะมาแปดคน
เหาะได้น้องดาว
มีแต่กล้องนะคะสำนักงานข่าว
สำนักงาน เฮาบ่ได้ย่างได้ตามหนทางเฮาย่างหญ้าเหยียบหญ้าพุ หญ้าเพิ่น
เพิ่นมีไว้เฮ็ดหยัง
มีไว้เฮาย่างได้อันนี้นะ
อ้อแต่เราบ่ย่างไง
ต้นไม้งามมาเลย ป้าจนแหละ ตากแดดในสวนดอกไม้ให้แล้วนักแห้ง
เออ
เนี่ยพี่น้องอันนี้ก็จะเป็นหินเป็นอันนี้หมดเลยความหมายอันนั้นที่ว่าภูหินเหล็กไฟพี่น้อง ล่าสุดผัดความจำเต็มพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่นประตูทางเขาพี่น้องเอ้ยอันนี้เพิ่นเฮ็ดจากหยังเนาะอันนี้นั่น อ๋อยิ่งใหญ่อลังการพี่น้อง จากหินเนาะฟ้าเนาะดาวทั้งขางเพิ่นกันนี่ดาวดาวเบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่ พี่น้องทั้งขางก็เป็นแบบนี้ ทางเขาวัด วัดภูหินเหล็กไฟ อันนี้เป็นความหมายของคำว่าภูหินเหล็กไฟพี่น้อง ป้า อุ้ย
เช้าตอนนี้ก็จะเป็นข้าวเที่ยงนะคะ
เอ้าอยู่นี่งามเฮ้ย
ขอบคุณหลายๆที่
พี่น้องเอ้ยได้ออกมาแล้วไปเที่ยววัดภูหินเหล็กไฟนะคะพี่น้องคะอยู่
เที่ยว
ชานุมานนะคะสจิก็ได้มีโอกาสมานำสาวสุปนีมื้อนี้นะคะขอบคุณเด้อผู้ใหญ่ใจดีที่พามาในมื้อนี้นะคะแล้วก็มื้อนี้สจิก็อิ่มบุญนะคะได้เที่ยวได้กินพร้อมนะคะแล้วก็สุดท้ายนี้สจิก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อบ๊ายบาย